ก็ คลิปนี้พอดีท่านอาจารย์ดลวี นะฮะ ฝากคำถามของ สมาชิกมาว่าท่านหนึ่งว่าอยากทราบว่าที่อาจารย์ บอกว่าอินทรีย์วัตถุที่ดีที่สุด มาจากสัตว์เคี้ยวเอื้อง เพราะอะไร จากสัตว์เคี้ยวเอื้องถึงดีที่สุดครับ ครับผม ในการที่เราทำวิจัยหรือค้นคว้าอะไรก็ช่างนะฮะ เพื่อที่จะเอามาทำงานเนี่ยเราต้องหา วัตถุดิบที่ดีที่สุด นะฮะแล้วในหนึ่งในวัตถุดิบที่ดีที่สุดก็คือในกลุ่มสัตว์เคี้ยวเอื้องเพราะว่า พอผมบอกแล้วว่าเวลาผม เวลา ผมหาวิธีแก้ปัญหาเนี่ยนะฮะปัญหาคือดินมันเสื่อม นะฮะดินเสื่อมเพราะอะไร นะฮะดินเสื่อมเพราะเราใช้เอ่อเราใช้เราปลูกพืชซ้ำซากเรา ขาดการบำรุงดินเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ในนั้นมีตัวหนึ่งก็คือ ปริมาณของฮิวมัสและฮิวมิกมันหายไป นะฮะเวลาผมแก้ปัญหานี่พอผมแตกปัญหาเสร็จเนี่ยปัญหาปัญหาก็คือการกระทำ ผลแห่งการกระทำหรือกรรมถ้าในทางศาสนาพุทธเราเรียกว่ากรรม นะฮะผลแห่งการกระทำการการทำจากเรื่องพวกนี้ ผมแก้แก้ ผมมาแก้เออเพราะดินเสื่อมนี่ผมมาแก้ปัญหาเรื่องดินนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือการขาดหายไปของของของฮิวมัสกับฮิวมิก แล้วฮิวมัสกับฮิวมิกมาอะไร มันมาจากการสลายตัวของซากพืช นะเวลาฮิวมัสกับฮิวเอเวลาเวลาซากพืชพวก ไฟเบอร์พวกอะไรเนี่ยเวลามันสลายตัวปุ๊บนี่นะ มันจะได้สารประเภทไอสารตัวที่เรียกว่าคาร์โบไฮเดรต พอมันจับกับกับอะมิโน นะฮะมันจะได้ สารตัวนึงที่เรียกว่า humic acid และฮิวมัสหรือฮิวกับกับฮิวมัสนะตอนนี้ เราถ้าโดยโดยทางปฏิบัติเราจะไปเอาสารพวกนี้มาอย่างไง นะก็เกิดจากการทำกองปุ๋ยหมักมั่งเกิดจากการทำหมักนู่นหมักนี่มั่งมันก็ได้ นะ แต่บังเอิญ ผมได้เรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าจะให้ ไฟเบอร์เนี่ย ย่อยสลาย เป็นคาร์โบไฮเดรต นะฮะและแถมยังมียีสต์ ที่มาเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตเป็นกรดอะมิโนบางตัว นะแล้วสองตัวนี้รวมกันกลายเป็นฮิวมัสกับฮิวฮิวมิก ในดิน มันต้องมาจากสัตว์ที่มันกินพืช นะแล้วสัตว์กินพืชเนี่ยลองนึกดูฮะวัวทั้งตัววัวใหญ่ทั้งตัวช้างม้า ลาล่อ วัวควาย นะฮะ มันกินพืชมันไม่ได้กินอะไรมันไม่ได้กินไม่ได้กินสัตว์เลยพอมันกินพืชกินพืชกินพืชมันกินแต่พืชอ่ะ มันไปเอากรดอะมิโนมาจากไหน นะฮะ เพราะฉะนั้นอย่างวัวเนี่ยผมยกตัวอย่างมันมีกระเพาะพอกินพอมันกิน หญ้าเข้าไปมันก็ไปเก็บไว้ในกระเพาะหมัก นะมันก็หมัก ในนั้นมันมีเชื้อจุลินทรีย์ตัวหนึ่งที่เรียกว่าเซลลูโลโมนาส นะหน้าที่ของมันก็คือย่อย ไฟเบอร์นี่ ให้กลายเป็นคาร์โบไฮเดรต เห็นไหมเพราะฉะนั้นวัวมันก็ได้พลังงานจากการเอาคาร์โบไฮเดรตนี้ไปใช้ นะ แล้วในนั้นมันยังมียีสต์อีกบางกลุ่ม ที่เปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตให้กลายเป็นกรดอะมิโน เห็นไหมเพราะฉะนั้น วัวมันก็จะได้ กรดอะมิโนจากการเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตพวกนี้ ไปใช้เป็นเปลี่ยนเป็นเนื้อเยื่อ เปลี่ยนเป็นส่วนต่างๆนะฮะแล้วนอกนั้นก็ยัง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  การหมักมันยังทำให้เกิดวิตามินเอยเกิดอะไรเยอะแยะตามกิจกรรม ของกระเพาะ ของระบบร่างกายที่มันจะเอาไปเปลี่ยนแปลงแต่สิ่งหนึ่งที่พอมันย่อยเสร็จมันส่งถ่ายไปตามกระเพาะต่างๆจนกระทั่งออกมาตรงรูทวาร นะ กากใยที่มันย่อยไม่เสร็จเนี่ย เวลามันออกมามันออกมาพร้อมกับ จุลินทรีย์กลุ่ม พวกนี้พอมันออกมาปั๊บ นะ พอเรามาหมักหมักให้ถูกวิธี เราเอามาหมักให้ถูกวิธี นะ เราก็จะได้ ฮิวมัสในสูตรสองไอในสูตรสาม ฮิวมิกในสูตรสอง เห็นไหม แล้วสิ่งเหล่านี้ ที่มันทำให้ หลักและวิ วิธีการและกระบวนการเราต่างจากคนอื่นหมด ผมถึงบอกว่า แนวทางแก้ปัญหาแบบ PRM เป็นแนวทางแก้ปัญหาแบบเบ็ดเสร็จหรืออภิ ปรัชญาตา เป็นปรัชญาที่แก้ปัญหาแบบเบ็ดเสร็จ พอเราเรานี่ปุ๊บนี่นะ พอพวกนี้มันลงไปในดินปั๊บนะฮะอย่างเราใส่สูตรสองลงไปในดินปั๊บใส่บ่อยๆใส่บ่อยปุ๊บนี่นะ พวกเราสังเกตดูหน้าดินมันจะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นหมดเลยลองเอาเม็ดดินพวกนี้ไปเลี้ยงดูสิฮะ พอบี้ปุ๊บเนี่ยบี้ออกปั๊บเนี่ยนะเราเลี้ยงในเชื้อเนี่ยนะโอ้โหมันเป็นเชื้อที่เราต้องการทั้งนั้นเลย ที่ผมชอบบอกว่าเม็ดข้าวสารเม็ดข้าวสารดินเป็นเม็ดข้าวสารเล็กๆเล็กๆเล็กๆเต็มหน้าดินไปหมดเลย นั่นน่ะ เกิดจาก เกิดจาก การทำงานของจุลินทรีย์กับ ฮิวมิก นะ สารประเภทคาร์โบไฮเดรตทั้งหมดเลยพอมันรวมกันเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนลองนึกดูเดิมดินมัน compact อยู่แล้วมันเป็นเนี่ยตอนนี้มัน กอดตัวปุ๊บเนี่ย มันก็เริ่มมีช่องว่าง จากผิวผิวบางๆข้างบนแล้วมันค่อยๆลึกลงลึกลงอากาศก็แทรกลงได้น้ำก็ลดปุ๊บก็ลงได้ ฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ เรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดละออลึกซึ้ง ซึ่งผม บอกแล้วว่า จำไว้นะฮะ ถ้าเราจะแก้ปัญหาอะไรก็ช่างถ้าแก้ปัญหาแบบเบ็ดเสร็จเนี่ยเราต้องรู้ว่า เหตุแห่งปัญหาคืออะไร เหตุแห่งปัญหาคืออะไร เห็นไหมพอผมรู้เหตุแห่งปัญหายังต้องเอาเหตุแห่งปัญหามาแตะฮิวมิกกับฮิวมัสเนี่ยมันคืออะไร มันมีวิธีทำยังไงผมก็มาแตะอีก พวกเรารู้ไหมว่าผมต้องแตะกี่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 รอบอะผมถึงเข้าถึงจุดที่ผมคุยกับพวกท่านได้ ผมยังต้องแตกอีกว่าโอเคหน้าดินเนี่ยมันเป็น จุลินทรีย์กลุ่มที่ใช้ออกซิเจน เห็นไหม ผมมาแตกปัญหา แก้จนหมดอ้าว ไอ้นี่มันยัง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 ไม่ชัดเจนถือว่าผมแตกออกมาว่าโอเคมันมีมัน เอ่อเนื่องจากการใช้ดินซ้ำซากเนื่องจากผู้ซ้ำซากเนื่องจากการขาดบำรุงดินเนื่องจากใช้สารเคมีจนชีวิตในดินตายเนื่องจาก เอ่อ อันเนี้ยปุ๊บเนี่ยน่ะชีวิตในดินหมดไปเพราะอะไรเพราะเพราะว่าขาดอย่างนี้งี้งี้ นะฮะ ผมก็มาแตกอีกว่าชีวิตในดินคืออะไรไอ้ไอ้ที่มันหมดไปนี่เพราะอะไรมันก็ขาดนี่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 อ่ะเราก็มาแตกตรงนี้อีก พอแตกเสร็จอ้าวฮิวมัสกับฮิวมิกอ้าวฮิวมัสฮิวมิกคืออะไร นะ ทำไมมันหมดไปแล้วก็มาแตกอีก เพราะเราแตกปัญหานี่แตกแล้วแต่อีกเราถึงจะโอ้เข้าใจ ไม่ใช่เข้าใจเข้าใจอะไรง่ายเฮียเฮีย เออดินผมตอนนี้มันเป็นกรดทำไง เอาปูนไปใช้สิ หรือ หัวหน้าดินที่บ้านเป็นกรดจัดทำไง อยู่ๆเอาเครื่องวัดไปวัด จึง ได้คำตอบเลยครับ ได้คำตอบไหม สามจุดสาม ทำยังไงต่อ ทำแล้วแก้ปัญหาได้ไหม อภิปัจจยาตา นะ คือปรัชญาที่ว่าด้วยความจริงความเป็นจริงก็คือเราแก้ปัญหาแบบเบ็ดเสร็จหมด จบเลยตั้งแต่หนึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นสังเกตดูว่า พอทำ PRM เนี่ยนะ ดินมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นอย่าขาดตอนนะฮะ อย่าขาดตอน ดินจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ผมอยากให้ทุกคนกบฏฮะ พอกบฏเสร็จพลาดเสร็จพวกเราก็จะได้รู้ว่าโอ้ที่เรา ที่เราที่เรากบฏหรือพลาดไปเนี่ยนะ มันไปติดปัญหาอะไร ก็ดีฮะใครมีปัญหาอะไรเนี่ยถามเข้ามาอย่างนี้ เพราะผมจะได้รู้ว่าพวกเรายังไม่รู้อะไร แล้วผมจะนำมาตอบให้พวกเรา นะครับแล้วผมจะมานำมาตอบให้พวกเรา นะครับ นะ ก็ ยังเหมือนเดิมครับ นะก็ถ้าใคร ดูช่องรายการ ของ ของพวกเราแล้วนะช่วยกด ถูกใจให้พวกเราด้วย นะแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนเกษตรกรทุกคน ได้เรียนรู้ ได้ติดตาม แล้วผมจะเอาความรู้และประสบการณ์ดีๆของผมเนี่ยที่ผมทำกับมือ หรือผมทำร่วมกับลูกศิษย์ มาแชร์ให้ทุกคน ได้รับรู้ นะ และในการนี้ก็ขอขอบคุณ อาจารย์ดลวี แล้ว อาจารย์ซี นะ รายการ ชีวิตดีที่บ้านฉัน ด้วยนะครับนะก็ก็ เดี๋ยวถ้ามีอะไรต่อเดี๋ยวผมจะต่อให้นะครับโอเคครับ